สวัสดีครับ อากาศร้อนๆแบบนี้แจ็คจะมาแจกสูตรวุ้นถาดแช่เย็นๆทานแล้วชื่นใจ เป็นวุ้นสังขยาหน้ากะทิ สูตรนี้ทำกินทำขายทำแจกได้เลยครับ แจ็คจะเริ่มจากวุ้นชั้นแรกก็คือวุ้นสังขยานะครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา1ถ้วยตวง 250 มิลลิลิตร แล้วก็ผงวุ้นนะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ลงไปเลยครับ พอเราเทผงวุ้นลงไปแล้วคนให้ละลายเข้ากันครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 10 นาทีขึ้นไป ทีนี้ก็เตรียมกระมังมาครับ ใส่ไข่ไก่ลงไป 3 ฟอง ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาว ไข่ไก่ใช้เบอร์อะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้จะใช้เบอร์ 2 ตามด้วยน้ำตาลทราย 200 กรัม น้ำตาลปี๊บ 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา กะทิกล่องครับ 1,000 มิลลิลิตร ใส่ลงไปนิดนึงก่อนครับ ใบเตยหั่นท่อนสัก 4 ใบครับ ลงไปช่วยขยำ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำตาลละลาย วุ้นสังขยาวันนี้แจ็คจะทำแตกต่างออกไปนะครับ ก็คือแจ็คจะไม่ใส่แป้งมัน ปกติเนี่ยแจ็คจะใส่แป้งมันลงไป 1 ช้อนชาครับ วันนี้จะลองไม่ใส่ดู พอละลายเข้ากันดีแล้วใส่กะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยครับ นำไปกรองผ่านกระชอน1รอบ ตั้งหม้อยังไม่ต้องจุดไฟนะครับ ให้เราวางกระชอนลงไป แล้วก็นำสังขยาเทลงไปครับ จะเห็นเศษน้ำตาลที่ยังละลายไม่หมดนะ และอันนี้ก็คือผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้ครับ คนก่อนนะครับ แล้วก็เทผสมลงไปได้เลย ตามด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวครับ แต่งสีให้สวยยิ่งขึ้น ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เล็กน้อย คนให้เข้ากันครับ พอคนเข้ากันดีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆครับ รอให้ผงวุ้นละลาย ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะครับ เวลาคนให้เราหมั่นขูดก้นหม้อด้วยนะครับ เพราะว่าสังขยาเนี่ยจะไหม้ติดก้นหม้อได้ จะสังเกตว่าเวลาวุ้นสังขยาจะได้ที่เนี่ยเขาจะข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื้อเขาจะข้นขึ้นมาเรื่อยๆ แจ็คทำหลายรอบแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเท่านั้นเอง ตอนนี้เวลาผ่านไป 7 นาทีแล้วนะครับ ผงวุ้นละลายหมดแล้ว และวุ้นสังขยาของเราเนี่ยได้ที่แล้วครับ ลักษณะจะข้นแบบนี้เลย ปิดแก๊สครับ ระหว่างที่ปิดแก๊สเนี่ยให้คนต่ออีกหน่อยนะครับ เพราะว่าด้านล่างยังร้อนอยู่ เดี๋ยวจะไหม้ติดก้นหม้อครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วุ้นชั้นแรกยกลงไปเทใส่ถาดกัน ถาดขนมที่แจ็คใช้เป็นถาดขนาด 11 คูณ 11 นิ้วนะครับ ความสูง 1 นิ้วครึ่ง เทลงไปให้หมดเลยครับ ระหว่างที่เรารอให้วุ้นสังขยาเซตตัวนะครับมาเริ่มทำวุ้นกะทิกันได้เลยเตรียมน้ำเปล่ามา1ถ้วยตวงครับ250 มิลลิลิตร ผงวุ้น1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันนะครับ พอคนละลายเข้ากันดีแล้วให้เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา10 นาทีขึ้นไปตอนนี้วุ้นสังขยาชั้นแรกเริ่มเซตตัวแล้วนะครับนี่เด้งๆนุ่มๆแบบนี้ใช้ได้แล้วครับไปเริ่มทำวุ้นชั้นที่2กันได้เลยนั่นก็คือวุ้นกะทิ ก็ให้เราตั้งหม้อครับอย่าเพิ่งจุดไฟนะครับใส่กะทิกล่องลงไป 1,000 มิลลิลิตร ก็คือ1 ลิตรนั่นเอง ใช้เป็นกะทิกล่องครับสะดวกดี ส่วนอันนี้ก็คือผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้นะครับ คนก่อนนะก่อนที่จะใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ200 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จุดไฟครับใช้ไฟกลางๆระยะเวลาก็ประมาณ7 นาทีครับถ้าวุ้นชั้นแรก ตอนนี้แจ็คต้มวุ้นกะทิผ่านมา7 นาทีแล้วนะครับผงวุ้นละลายหมดแล้วใช้ได้แล้วครับให้เราปิดแก๊สได้เลย นำวุ้นกะทิร้อนๆนะครับราดลงไปในวุ้นชั้นแรกได้เลยวิธีนี้จะทำให้วุ้นของเราเนี่ยไม่แยกชั้น ติดกันดีมากๆครับ แล้วอย่าลืมนะครับช้อนฟองอากาศออกด้วย หน้าวุ้นของเราเนี่ยจะได้เรียบเนียนสวยครับ ผ่านไป2 ชั่วโมงวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะครับแจ็คนำไปแช่ตู้เย็นมากำลังเย็นๆเลย วุ้นสังขยาที่ออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แยกชั้นกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นหลุดออกจากกัน นี่ครับ หน้าตาสีสันน่าทาน สวยงามครับมาลองมาชิมกันดูครับ ดูสิ อร่อย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ